สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ พี่น้องเอฟซีสู่คู่สู่คนเด้อครับ อิสานบ้าน ผู้ใหญ่น้อยครับ มาต่อนกอยู่ทางโซนบ้านท่าสะอาดนะครับ อำเภอสว่างแดนดินหรือเจริญศิลป์นี่แหละเนาะ มากับทีมงานครับ ท่านรองนายกนกหมาน แล้วก็ย่านสมพร แล้วก็เซียนล่อง พูนนะครับ เอารถจอดไว้พูน พอดีผมย่างกลับมาเอานกมาใส่ไว้นี่ครับ ต้นเสือกนี่ เนี่ย ต้นเสือกต้นนี้ครับนี่ กับนกต่อตัวใหม่ครับ เจ้าเพชรลำชี เป็นนกกุกเดี่ยว มีริ้วแก้มแล้วก็คารม เนี่ย ใส่ไว้ต้นจิกนี่ พี่น้องเอ้ย มาฮอดแล้วกะมึบใหญ่ครับ สองตัวนี่ บินออกจากต้นดู่ต้นนี้ครับ วางผมย่างมาฮอด เสียงนกมันบ่ขันครับ เจ้าเพชรลำชีครับ นกต่อตัวใหม่ ประเดิมชื่อใหม่สิเป็นแนวใด มันสิยังมีชีวิตบ่บาดนี้นกผมบาดนี้ มดแดง โอ้ย มาสร้างเป็นแท้พี่น้อง สภาพอากาศมืดครึ้มครับ ก็มีฝนตกรินนำ ก็บ่ตกแฮงครับ ออกมาหว่าง 4 โมงเช้าครับ มาฮอดหมาย มด โอ้ย นกผมเป็นจั่งใดน้อบาดนี้ ตาย ตาย อีแหลวบินออกจากต้นดู่ใหญ่นี่ครับ แหลวใหญ่กับมึบใหญ่ เอา เพนียดลั่นแล้วครับอาจารย์ นี่ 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 อยู่เทิงต้นนี่ เห็นบ่ท่อนละครับนี่ เพนียดลั่นแล้วครับ โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ นี่ ดิ้นตับๆ อยู่ เฮ้ย มันเห็นนกถืกเพนียดนี่ได้บุครับ แล้วอะ แต่ว่าชีวิตนกผมสิยังบ่ทันละ นั่นครับ แต่ว่านกเชลยนี่ติดดิ้นตับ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 อยู่นี่ครับนี่ กับเจ้าเพชรลำชี โอ้ ประเดิมนกต่อตัวใหม่ครับ เอามาเสริมกำลังซอยเจ้าเพชรภูไทครับ ได้มาแต่ทางยโสพุ้นล่ะครับ ก็เลยใส่ชื่อให้เพิ่นเจ้าเพชรลำชีครับ เอา แต่ว่านกต่อคือบ่ดิ้น คือมันเป็นจั่งใดบาดนี่ คือมีตั้งแต่นกเชลยดิ้นครับนั่น เดี๋ยวตัดภาพลงมาพี้ก่อนเด้อครับ อู้ มดแดงก็หลาย เอาครับอาจารย์ เอาลงมาเรียบร้อยครับ กล้องก็ยังบ่ทันอีกโฟกัสแจ้งอยู่ โอ้ย เอา แต้มแรกของเจ้าเพชรลำชีครับ หมานๆ ครับ ขึ้นไปปั้นกินข้าว กลับลงมาบ่ได้ยินเสียงขัน ย่างมาเบิ่งก็เห็นแต่ดิ้นตับๆ ครับ นี่ครับ เจ้าเพชรลำชี เป็นนกริ้วแกม โอ้ย มด คารม มีรุ่นกลางๆ ครับ บาดแผลบ่มีพี่น้อง บาดแผลบ่มี คือแหลวคือสิบ่เข้าดอกครับ แต่ว่าดิ้นจนว่าปีกแง่เบิดพุ้นน่ะ โอ้ย เอา ถุงเขียวก็อยู่รถพุ้นบาดนี้ ขันให้ผมบ่น้อบาดนี้ แหลวก็มึบใหญ่ครับ โตใหญ่ๆ นะ สองโตเลย อันนี้ก็จักติดโดนติดนี่ทำไดใส่แล้วก็ไปปั้นกินข้าวครับ ถุงเขียวก็อยู่พุ้น เอา แต้มแรกครับผม แต่ว่าเซียนร่องอยู่ทางพุ้นก็ได้แต้มหนึ่งแล้ว เจ้านุ่มเปรี้ยวครับ เอา รอถ่าหมู่เพิ่นสิเอารถออกมาพี้ครับบาดนี้ โอ้ย ตายตายตาย ขันบ่น้อบาด พุ้นน่ะปีกครับพี่น้อง ปีกดิ้นคักหลาย ปีกหลุดพุ้นน่ะเหน็บอยู่พะเนียดพุ้นเส้นหนึ่งนกผม โอ้ย เกือบเนาะบาดนี้ เอา เดี๋ยวถ่าหมู่ครับ ออกไปพุ้นละ หนึ่งแต้มแล้วครับ จับเจ้าเพชรลำชี โอ้ยเนาะ เกือบมาบ่ทันตัวนี้ เอา สิออกไปถ่าหมู่อยู่พุ้นละครับ โอ้ ขันให้ผมบ่บุครับพี่น้องเอ้ย อาจารย์ครับบาดนี้ เอา จังว่ากันอีกครับผม